ให้เสียงพากย์โดย คิเนกิ
อาควาไม่อยู่เหรอ ยืมมังงะหน่อยสิ เดี๋ยวสิมังงะที่พี่อ่านน่ะมันดูตลกดีนะ
เฮ้ย จะนั่งทับบนเตียงสิ
ตัวละครนี้ดูเหมือนพี่เลยนะเนี่ยแบดบอย
โอ้ยหนวกหูนะมันไม่เหมือนเลยสักนิดหยุดอ่านเลยนะ
มามา
อ๋อ เฮ้ย หลับไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เดือนนี้กี่ครั้งแล้วนะ ให้ตายสิ ขอให้หลับฝันดีนะ
มามาหนูต้องเป็นไอดอลเหมือนหมันมาให้ได้เลย
ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ น้องเรา หืม งั้นคงต้องเป็นอันนี้สินะ
เอ๊ะสีไม่เพี้ยนไปหน่อยเหรอ แต่ว่านะนี่มันมีแค่ถ้วยเดียวเองไม่ใช่หรือพี่จะดื่มมันไม่ใช่เหรอแล้วใครจะเป็นคนดื่มล่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องคิดมากแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ เปิดแล้ว
เอ๊ะ
ไปกันเถอะ
เอ๊ะทำไมดื่มเร็วจังผลของยาแห่งความรักออกมาแล้วเหรอหมายความว่ายังไงจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ
ทั้งที่ชอบดื่มมาก แต่ก็ไม่ได้ผลหรอกมั้ง
นี่พี่เป็นอะไรไหม
หืม พูดอะไรของเธอน่ะ
ยานั่นไม่ได้ผลกับพี่จริงๆเหรอ
อาจมีใครมาจัดฉากแกล้งเราก็ได้
เอ๊ะจะฉากเหรอ
ยาอะไรนั่นมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นั่นสินะ
เธอขำอะไรน่ะ รูบี้
เปล่านะไม่มีอะไรหรอกนะแค่ออกไปได้ก็ดีแล้วล่ะ
งั้นเหรอ งั้นก็รีบไปกันเถอะ
ตายแล้ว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 วันนี้มันแย่แน่ๆฉันอยากให้พี่รักฉันมากๆเลยน่าเสียดายจังเลยอะต่อไปฉันจะต้องทำให้พี่มามองฉันให้ได้เลยล่ะคอยดู
Oh my God!
เอ๊ะ นั่นมันพี่ชายของเธอไม่ใช่เหรอ ฮะ เออ นี่พี่จ๋า
หืม มีอะไรเหรอ
วันนี้มีสาวมาเรียกใช่ไหม มาเตือนเหรอ
หืม อ๋อ ก็นะ
หืม แล้วยังไงก็เถอะ ฉันก็เรียนแค่เดือนเดียวเองนะ เพราะแบบนั้นคนที่บอกฉันว่าเป็นอาควาแน่นอนนั่นหมายความว่าไม่เห็นอะไรเลย แม้ว่าจะเป็นเธอคนนั้นก็ตามแล้วพี่ล่ะ
เปล่าหรอก ปฏิเสธไปแล้ว
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ ขอโทษนะ แต่ที่แน่ๆพี่นะ คงไม่มีคนที่รักใช่ไหมนะ
รูบี้เป็นอะไรไปนะ
อ้า เปล่าไม่มีอะไรหรอกนะ
คิดอะไรของเธอเนี่ย
แล้วผู้หญิงคนนั้นหน้าตาคล้ายหมาม่าเลยนะ พี่ยังหวั่นไหวอยู่เหรอ
รีบไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ
ว่าแล้วเชียว พี่ยังคงคิดถึงหมาม่าอยู่แน่ๆเลยล่ะ ไม่ว่ายังไงก็จะพยายามเป็นไอดอลผู้สานต่อจากหมาม่าเองนะคะ
私はママみたいになる。うん。
Oh my God!
พี่จ๋า ให้ฉันวางจานชามเลยไหม
อ๋อ ไม่เป็น
<laughs> อะ พี่จ๋า พี่จ๋าเป็นอะไรไปอะ
ไม่เป็นอะไรหรอก สงบสติไว้ก่อน ทำให้นึกถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นซะได้ ทำไมเป็นแบบนี้ อยากทำให้ลืมว่าเสียใจ ช่างน่าสงสาร ไอ โดนฆ่า รูบี้กำลังมองไปข้างหน้าแล้ว
ฮะ
มืออบอุ่นจัง ขอโทษนะ รูบี้
พี่จ๋า พี่เป็นอะไรไปนะ
เปล่าหรอก ฉันไม่ได้เป็นอะไร แค่รู้สึกคิดถึงแม่ยังไงก็ไม่รู้
นี่พี่ยังคิดถึงหมาม้าจนเพ้อไปเลยงั้นเหรอ
เธอเองก็ไม่ต่างกันไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่แหละนะ แต่ฉันเชื่อมั่นว่ายังไงหมาม้าคอยดูพวกเราอยู่บนสวรรค์แน่ๆเลยล่ะ
นั่นสินะ เธอพูดถูก เธอเนี่ยก็คิดเองได้แล้วสินะ
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ยังไงฉันก็จะต้องเป็นไอดอลให้ดังระเบิดเหมือนหมาม้าให้ได้เลยคอยดู
ยังไงก็พยายามเข้าล่ะ หนทางอีกยาวไกลเลย
โธ่เฮีย อย่าพูดแบบนั้นออกมาสิ
仮にも私は妹なわけで、私が嫌いなタイプと兄が付き合うのは嫌なわけ。
คุณหมอคะ แม้ว่าชาติที่แล้วจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นก็ตาม ก็อย่าทำแบบนี้ข้างนอกนะ แล้วจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ
เอ๊ะ คือว่านะ รูบี้
เห็นได้ชัดว่าชอบพี่ชายมากแท้ๆ
เหตุผลที่ไปฟังเรื่องไร้สาระจากคนอื่นมาละสิท่า
แล้วคุณหมอล่ะ เกลียดฉันเหรอ ฉันรักคุณ
โอ้ย
แล้วมันไม่ดีหรือไงอะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะไม่ทำข้างนอกหรอก
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นก็
<laughs> อ๋อ สีแดงและสีฟ้า รูบี้ อควา <laughs>
<laughs> สารินะจัง รูบี้
อืม อะอะไรเหรอ
พกติดมืออยู่เป็นอะไรไป
อะ ทำให้ฉันนึกถึงความฝันเมื่อเช้านี้เลยอ่ะ
เอ๊ะ มันเป็นความฝันแบบไหนเหรอ
อืมต้องเป็นความฝันของใครสักคนที่อยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆเลย อรุณสวัสดิ์
หืม ยังนอนไม่ค่อยหลับเหรอ เป็นไงบ้างเป็นห่วงมากเลย
อ๋อ
<laughs>
พี่จ๋าทำอะไรอยู่นะดูอัลบั้มเหรอ
อ๋อ น่ารักทั้งตอนนั้นและตอนนี้เลยล่ะนะ
ว้ายพี่จ๋าเปลี่ยนไป
อะไรของเธอเนี่ย แค่ชมเองนะ
พี่พูดแบบนี้ทำเอาฉันเขินเลยนะ
ก็ปกติดีนี่ ยังไงเธอก็ดูน่ารักในแบบของเธออยู่แล้ว
แล้วพี่เองก็หล่ออยู่เหมือนกันนะ
เธอเนี่ยนะ ไม่เปลี่ยนเลยสักนิด
พี่จ๋าไม่ว่ายังไงฉันก็ชอบพี่มากๆเลยนะ
รู้อยู่แล้วละยายน้องสาวตัวดี
รักพี่ที่สุดเลย
<laughs> ถ้ามีความสุขแบบนี้ตลอดไปได้ก็ดีนะสิ
<laughs>
先生、私、もう16歳になったよ。